ลูกไฟพญานาค ปรากฏการณ์ลึกลับเหนือลำน้ำโขงที่ดึงดูดสายตาผู้คนมานานนับศตวรรษ แสงสีแดงอมชมพูระเรื่อพวยพุ่งขึ้นจากผิวน้ำในคืนวันออกพรรษา สร้างความตื่นตาตื่นใจและความสงสัยใคร่รู้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ศรัทธาในความเชื่อพื้นบ้าน นักวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่ผู้ที่เพียงแค่ได้ยินเรื่องเล่าขานต่อกันมาคำถามที่ว่า ลูกไฟพญานาคคืออะไรกันแน่ ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขกระจ่างมาจนถึงทุกวันนี้ ปรากฏการณ์นี้เป็นเพียงตำนานเล่าขาน เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือแท้จริงแล้วมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้ เพื่อให้เราสามารถพิจารณาความเป็นไปได้ต่างๆ อย่างรอบด้าน เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องเสียก่อน หนึ่งในหลักการสำคัญที่อาจนำมาใช้อธิบายปรากฏการณ์ลูกไฟพญานาคได้คือ เรื่องของก๊าซธรรมชาติ โดยเฉพาะก๊าซมีเทน CH4 ก๊าซมีเทนเป็นก๊าซที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และติดไฟได้ง่าย เกิดจากการย่อยสลายของสารอินทรีย์ในสภาพที่ไม่มีออกซิเจน หรือที่เรียกว่าสภาพ anaerobic condition ซึ่งสภาวะเช่นนี้พบได้ทั่วไปในแหล่งน้ำที่มีตะกอนอินทรีย์สะสมอยู่เป็นจำนวนมาก เช่น หนอง บึง หรือแม้แต่ในแม่น้ำที่มีความลึกและกระแสน้ำไม่แรงนัก กระบวนการผลิตก๊าซมีเทนนั้น เริ่มจากแบคทีเรียชนิดต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในตะกอนใต้น้ำทำหน้าที่ย่อยสลายซากพืช ซากสัตว์ และสารอินทรีย์อื่น ๆ ที่ตกลงมาสะสม เมื่อแบคทีเรียเหล่านี้ทำการย่อยสลาย สารอินทรีย์จะถูกเปลี่ยนไปเป็นสารประกอบที่เล็กลงเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ก๊าซมีเทนเป็นผลผลิตสุดท้าย ก๊าซมีเทนที่เกิดขึ้นจะสะสมตัวอยู่ภายในตะกอน และเมื่อปริมาณก๊าซมีเทนสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่ง ก๊าซก็จะรวมตัวกันเป็นฟองขนาดใหญ่ และลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำ เมื่อฟองก๊าซมีเทนลอยขึ้นสู่ผิวน้ำและสัมผัสกับอากาศ ซึ่งมีออกซิเจนเป็นส่วนประกอบ ฟองก๊าซก็จะเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้อย่างรวดเร็วทำให้เกิดเป็นเปลวไฟที่เรามองเห็นได้ เปลวไฟที่เกิดจากการเผาไหม้ของก๊าซมีเทนนั้น มักจะมีสีฟ้าอ่อนๆ หรือสีเหลืองอ่อนๆ ขึ้นอยู่กับปริมาณออกซิเจนที่มีอยู่ หากมีออกซิเจนในปริมาณที่เพียงพอ การเผาไหม้ก็จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ และให้เปลวไฟสีฟ้าอ่อนๆ แต่หากมีออกซิเจนไม่เพียงพอ การเผาไหม้ก็จะไม่สมบูรณ์ และให้เปลวไฟสีเหลืองอ่อนๆ ซึ่งอาจมีเขม่าวควันเกิดขึ้นด้วย นอกจากก๊าซมีเทนแล้ว ก๊าซอื่น ๆ ที่สามารถติดไฟได้ เช่น ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ H2S ก็อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดลูกไฟพญานาคได้เช่นกัน ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นก๊าซที่มีกลิ่นเหม็นเหมือนไข่เน่า เกิดจากการย่อยสลายของสารอินทรีย์ที่มีกำมะถันเป็นองค์ประกอบ ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์สามารถติดไฟได้เช่นกัน แล้วเมื่อเผาไหม้จะให้เปลวไฟสีฟ้าอ่อนๆ เช่นเดียวกับก๊าซมีเทน ทีนี้ลองจินตนาการถึงสภาพแวดล้อมของแม่น้ำโขงในช่วงฤดูน้ำหลาก น้ำจากแม่น้ำจะพัดเอาตะกอนดิน โคลน ซากพืช และซากสัตว์ต่างๆ ลงมาสะสมอยู่ตามท้องน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่เป็นแอ่ง หรือบริเวณที่มีกระแสน้ำไหลเอื่อยๆ ตะกอนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นแหล่งอาหารชั้นดีของแบคทีเรียที่ผลิตก๊าซมีเทน เมื่อน้ำลดลง ตะกอนเหล่านี้ก็จะถูกทิ้งไว้ตามริมฝั่งแม่น้ำหรือตามเกาะแก่งกลางน้ำ และเมื่อได้รับความร้อนจากแสงแดด แบคทีเรียก็จะยิ่งทำงานได้ดีขึ้นทำให้การผลิตก๊าซมีเทนในปริมาณที่มากขึ้น เมื่อถึงช่วงออกพรรษา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อากาศเริ่มเย็นลง ความกดอากาศก็เริ่มสูงขึ้นทำให้ก๊าซมีเทนที่สะสมอยู่ใต้ดิน หรือในตะกอนใต้น้ำเริ่มลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำได้ง่ายขึ้น ประกอบกับในคืนวันออกพรรษา มักจะมีลมพัดเบาๆ ซึ่งอาจช่วยพัดพาก๊าซมีเทนให้มารวมตัวกันในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง เมื่อก๊าซมีเทนรวมตัวกันในปริมาณที่มากพอ และมีประกายไฟ เช่น จากไฟฟ้าสถิต หรือจากวัตถุที่เสียดสีกัน ก็จะทำให้เกิดการจุดระเบิด และเกิดเป็นลูกไฟพุ่งขึ้นจากผิวน้ำ แน่นอนว่า ทฤษฎีเรื่องก๊าซมีเทน เป็นเพียงหนึ่งในคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่อาจเป็นไปได้ ยังมีทฤษฎีอื่น ๆ ที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์ลูกไฟพญานาค เช่น ทฤษฎีที่ว่าลูกไฟพญานาค เกิดจากปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศ หรือทฤษฎีที่ว่าลูกไฟพญานาค เกิดจากการรวมตัวของไอออนในอากาศ อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีเหล่านี้ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นเพียงพอที่จะยืนยันได้ เพื่อให้เราไขปริศนาลูกไฟพญานาคให้กระจ่าง เราจำเป็นต้องทำการทดลองและการสังเกตอย่างเป็นระบบ ตัวอย่างเช่น เราอาจทำการเก็บตัวอย่างตะกอนใต้น้ำจากบริเวณที่เกิดลูกไฟพญานาคบ่อยๆ มาทำการวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ เพื่อดูว่ามีปริมาณก๊าซมีเทน หรือก๊าซอื่น ๆ ที่สามารถติดไฟได้ ในปริมาณที่สูงกว่าปกติหรือไม่ หรือเราอาจทำการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดสภาพอากาศ เช่น อุณหภูมิ ความชื้น ความกดอากาศ และทิศทางลมในบริเวณที่เกิดลูกไฟพญานาค เพื่อดูว่ามีปัจจัยทางสภาพอากาศใดบ้าง ที่สัมพันธ์กับการเกิดลูกไฟพญานาค นอกจากนี้เราอาจทำการทดลองจำลองการเกิดลูกไฟพญานาคในห้องปฏิบัติการ โดยการสร้างสภาวะแวดล้อมที่คล้ายคลึงกับสภาพแวดล้อมในแม่น้ำโขง และทำการปล่อยก๊าซมีเทน หรือก๊าซอื่น ๆ ที่สามารถติดไฟได้ขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อดูว่าเราสามารถทำให้เกิดลูกไฟที่มีลักษณะคล้ายกับลูกไฟพญานาคได้หรือไม่ การทดลองเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจกลไกการเกิดลูกไฟพญานาคได้ดียิ่งขึ้น และสามารถพัฒนาทฤษฎีที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม การศึกษาลูกไฟพญานาคไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก และเกิดขึ้นในเวลากลางคืน ซึ่งทำให้การสังเกตและการเก็บข้อมูลเป็นไปได้ยาก นอกจากนี้บริเวณที่เกิดลูกไฟพญานาค ส่วนใหญ่มักจะเป็นพื้นที่ห่างไกล ซึ่งทำให้การเข้าถึงเป็นด้วยความยากลำบาก แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถไขปริศนาลูกไฟพญานาคได้อย่างสมบูรณ์ แต่การศึกษาปรากฏการณ์นี้ก็มีประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เราตัวอย่างเช่น การศึกษาเรื่องก๊าซมีเทนที่เกิดขึ้นในแม่น้ำโขง อาจช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการผลิตก๊าซมีเทนในแหล่งน้ำอื่น ๆ ทั่วโลก และสามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในการผลิตพลังงานทดแทนจากก๊าซชีวภาพไบโอแก๊สซึ่งเป็นพลังงานที่สะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้การศึกษาเรื่องปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศ อาจช่วยให้เราเข้าใจปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่น ๆ เช่น ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง และแสงเหนือแสงใต้ได้ดียิ่งขึ้น และสามารถพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันอันตรายจากฟ้าผ่า และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับพลังงานไฟฟ้าได้ในอนาคต เทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้น เช่น กล้องโทรทรรศน์ที่สามารถมองเห็นในเวลากลางคืน Night Vision Telescope โดรนที่สามารถบินสำรวจพื้นที่ได้ในระยะไกล โดรน และเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจวัดก๊าซต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ gas sensor จะช่วยให้เราสามารถศึกษาลูกไฟพญานาคได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น และอาจนำไปสู่การไขปริศนาลูกไฟพญานาคได้อย่างสมบูรณ์ในที่สุด อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าลูกไฟพญานาคจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ สิ่งหนึ่งที่เราควรตระหนักก็คือ ปรากฏการณ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และความเชื่อของคนในท้องถิ่น การเคารพความเชื่อของคนในท้องถิ่น และการศึกษาปรากฏการณ์นี้ด้วยความเคารพต่อธรรมชาติ จะช่วยให้เราสามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ได้ดียิ่งขึ้น การอธิบายปรากฏการณ์ลูกไฟพญานาคในเชิงวิทยาศาสตร์ ไม่ได้เป็นการลบหลู่ความเชื่อหรือวัฒนธรรมท้องถิ่น แต่เป็นการพยายามทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไป การผสมผสานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เข้ากับความเชื่อและวัฒนธรรมท้องถิ่น จะช่วยให้เราสามารถมองโลกได้อย่างรอบด้าน และสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และผู้คนได้อย่างยั่งยืน ลองนึกภาพว่าหากเราสามารถไขปริศนาลูกไฟพญานาคได้อย่างสมบูรณ์ และสามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้อย่างชัดเจน เราอาจสามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถสร้างลูกไฟพญานาคจำลองขึ้นมาได้ และนำไปใช้ในการแสดงโชว์ หรือในการท่องเที่ยว ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนในท้องถิ่น และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้หากเราสามารถเข้าใจกลไกการเกิดลูกไฟพญานาคได้อย่างลึกซึ้ง เราอาจสามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน หรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมได้ ตัวอย่างเช่น เราอาจสามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถดักจับก๊าซมีเทนที่เกิดขึ้นตามแหล่งน้ำต่างๆ และนำมาใช้เป็นพลังงาน หรือเราอาจสามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถกำจัดก๊าซพิษที่เกิดขึ้นตามแหล่งน้ำต่างๆ ได้ ดังนั้นการศึกษาลูกไฟพญานาคจึงไม่ใช่เพียงแค่การไขปริศนาปรากฏการณ์ลึกลับ แต่การเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้ และพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ การลงทุนในวิจัยและพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน ในท้ายที่สุด ไม่ว่าลูกไฟพญานาคจะเป็นอะไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การที่เรายังคงมีความสงสัยใคร่รู้ และพยายามที่จะเรียนรู้ และทำความเข้าใจโลกที่เราอาศัยอยู่นี้อย่างไม่หยุดยั้ง ความสงสัยใคร่รู้และความพยายามที่จะเรียนรู้ คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัด และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ปรากฏการณ์ลูกไฟพญานาคอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อค้นหาความรู้และความเข้าใจในโลกใบนี้ การเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ความตื่นเต้น และความสุขที่ได้จากการค้นพบสิ่งใหม่ๆ การเดินทางที่อาจเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อโลกและต่อตัวเราเองไปตลอดกาล